เนาะ
กินน่าอร่อยมากๆโอ้ยดู ชบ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 เลย
ดูถ่ายก็ไปซุ่มไปอะไรด้วยถ่ายเปล่าๆจริงๆถ่ายจริง
เมียเอ้ยก็ต้องซูมเด้อเด้อ โอ้ ซูมเข้าซูมออกไปเลยมันจะได้ดูน่าสนใจ
ปาก
น่าอร่อยเว้ย ตะกึไปไหนวะวันนี้วะ
ตะกี้ได้เมื่อเช้าแล้วเมื่อเช้าก็เดินตามไปถ่าย
เนอะ
พอแล้วไปแล้วแค่นี้แหละ
นู่นมันออกไปนู่น
แซ่บจับแซ่บ
ยินเต็มที่
จ๋อ อ่ะกินอะไรต่อลูก
พอไปอยู่2-3 วันนะ
เอาไงดี
เดี๋ยวบอยดูแลเลย
กระเดินกระตังบนนุ่มเลย
หั่นแซ่บๆ เอากรอบกรอบเลยวะ สุดยอด จ๋อมึง กินน่าอร่อยมากคนเดียว ไปไหนต่อไปเก็บกล้วยเหรอ อ่ะนั่งพิงกล้วยละโอ้โหมานั่งพิงกล้วยยกเอ้ยมานั่งพิงนะ แน่นอนจริงๆ <laughs> มานั่งกินกล้วยต่อโอ้โห สบายเลยมานั่งแบบโอ้โหนั่งได้สบายมากโอ้โหเอาดมอิ่มหรือไงลูก อิ่มเหรอฮะ โอ้โห ดูนั่งดู นั่งสบายเกิน จ๋อ บักจ๋อบักจ๋อ นั่งกิน แซ่บๆคนเดียว
อ้าวเปลี่ยนมุมกล้องอีกแล้วเว้ย
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมตอนนี้ก็ดังพิง ป่วยแล้วตอนนี้ หมดกัดไข่แท้
แบบยังเต็มกระพุ้งแก้มอยู่ไง ค่อยๆเคี่ยวยังตึบแล้วเพราะว่าอยู่ข้างๆเลยแล้วเนาะกลวยดันค้างแล้ว
นั่งพิงกระมังเลยเนาะ
ตะเท่าแขนนะชอบแต่ตะเท่าแขน
เอาแขนกินเนาะ
โอ้โหแน่นอนจริงๆเลย ท่านประธานจ๋อ
กินลูกกิน แต่คือพูดยังไงนะ
อืม
สบายใจนะคิวเนาะอยู่ในมือเนาะ คิวเลยทีนี้
อ๋อละ ตอนนี้นั่งสบายๆ ไม่มีหมามากวนเลยเนาะ
ใช่ ไอ้ยังบาดเจ็บดิ
จอยก็ไม่สน
ไอ้พวกซุกก็ไม่รู้ ไอ้พวกซุกก็ไม่รู้เนาะ
นู่นพวกทุก อาจารย์เปิดแอร์อยู่ข้างในไปนอนใจเย็นตึ๊บ เห็นหมู่บ้านนี่ไม่เห็นหมอทั้งวันเลย
เอาจะกินหรือไม่กินเอา
เริ่มอิ่มแล้ว
เชิญ
นั่งคิดแล้วดิคิดแล้วดินี่
นั่งพิจารณาอยู่
ว่าจะเอาไหนดีวะ เอา
ไปแล้ว
อมเลยวะ บายตัวเลยเนี่ยมาอยู่ด้านข้างเลย
โอ้ยดู
ด้วย นั่งกระเท่าแขนกินเลยสุดยอดละ
เอา กะ กะ กะ
จอกู
ของผมก็ทำฐานนอนเป๋ให้มันดูอยู่หมอก็ไปนั่งดูอยู่ อ๋อหมอเอาหัวไปถูไอ้ต้นกวนปลูกเป๋จริงๆ อิ่ม
กินนี่ต่อ ยังไงเอา
เอามุมไหนเอาไปได้มุมดีกว่าแล้วก็ว่าเนี่ย
เอาให้ได้แล้วเอา
มันหันมุมไผ่ๆนะ
อันนุ่งให้ถ่ายไปถ่ายให้นู่นด้วยเอา
กินน้ำเต้าไว้กินน้ำเต้าไว้ เอา เดี๋ยวกลับบ้านกูไม่ได้กลับเลยมึงนี่แหละ นะกินนมต่อโยม นะข้าวโพดก็ยังไม่หมด เลือกกินได้ตามสบายตอนนี้
เขาจะไม่อ้วนได้ไง
วาง
วางโกโก้ฮกด้วยวางค่อยๆเลยนะ
<laughs> เต็มที่เต็มคาราเบล
จอเอ้ยไข่กระโปงหลากดิน ดูว่าสู้สกายกระโปงก็
กินอันนี้ต่ออีกละ เอา นั่งกินแซ่บๆอีกละ ข้าวโพดหวานๆ ข้าวโพดหวานๆโยม <laughs> อะไรนะจ๊ะ ฮะ
จับจับจับ
กินข้าวโพดหวานๆนะคุณโยมนะ
ดูเขาเห็นเนาะ
ดังกรอบกรอบ